เอา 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 เจอปลากระดี่อีกละ เอาไป ไป เร็ว เร็ว หากินไผหากินมันลูก โอ้ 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 ท่านผู้ชมเห็นบ่ โอ้ โอ้ หลังพุ้น หมุบ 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 อือหือ หมุบคักเลยพี่น้อง ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดี FC ทุกท่านครับผม พี่นาพามาปักเบ็ดอีกเนาะ ตั้งใจไว้มาเบ็ดมา 30 หลัง แต่ก็คงปักบ่ได้หรอกครับผม ได้ถึง 20 หลังนี่ก็ถือว่าสุดยอด พลิกล็อกครับผม หมายทุ่งปอกแป๊กที่ว่าคลองส่งน้ำที่พี่นาเคยมาปักเนาะ ตอนนี้ชาวนาเขาเจ้าสูบน้ำขึ้นมาเฮ็ดนาปัง ก็เหลือที่ปักนิดเดียวครับท่านผู้ชม เมื่อวานพี่นาไปตกปลาคลองมาแล้วก็ไปเจอปลากระดี่ก็เลยเอาฮ่มมุ้งอะเนาะ ใส่เหยื่อแล้วก็ไปดักไว้ ก็เลยได้ลูกปลากระดี่มา ก็เลยว่าสิเอาเหยื่อปลากระดี่มาปัก เอาเบ็ดมาทั้ง 30 หลัง ก็ลูกปลากระดี่ก็หลายเติบครับผม น่าจะเกือบ 40 โตได้ เอา เดี๋ยวเราไปปักกันครับผม ปักในสระ ขอบสระ แล้วก็ในบิ่งนาที่ว่ามันเหลือๆอยู่เนาะ ปักได้เท่าใดก็ส่ำนั้นแหละพี่น้อง เพราะว่าน้ำมันแห้งไปเลย เดี๋ยวพี่นาให้เบิ่งครับผม นี่ เขาเจ้าสูบน้ำขึ้นมาเฮ็ดนาเบิดเลยท่านผู้ชม สามแปลงนี่เนาะ เห็นบ่ครับ นี่ เบิ่ง แห้งกระแตะ แห้งเบิดเลยครับผม พลิกล็อกเลยพี่นา นั่น อ่ะ เดี๋ยวเราไปปักกันทั้งพุ้นตรงสระเนาะ พอได้ปักอยู่ครับผม ได้จักหลังก็โอเคครับ พอได้ลุ้นครับผม เพื่อน้ำแห้งครับผม จะปักได้กี่หลังบ่จัก ปากท่อนี่แหละพี่น้อง เผื่อไว้เนาะ ไปสองหลังละ คันเบ็ดพี่นาใส่กันหุบ โอ้ พี่น้องเอ้ย ต้องลงไปปัก เขาเจ้า เผื่อไว้ครับผม เผื่อน้ำแห้ง ฮะ ปักดิ ตั้งใจมาแล้ว ตั้งใจแล้ว
เออ ผมว่าจะมาปักเหมือนกันนะเนี่ย จ้องอยู่ เขาพิดน้ำแห้งแล้ว ผมมาปัก
เหรอ
เออ มีไอ้ปลากระดี่อยู่สัก 10 กว่าตัวเลยล่ะ
ได้กี่ตัวทั้งหมด
ที่ได้ปลานิลใหญ่ตัวนึง
เอาละ
เออ
เอ้ย มีตัวนี่หว่า
เนี่ย
ไหน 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 ไหน
แต่เมื่อวานเนี่ย เบ้อเร่อเป็นโล
นี่ครับผม พี่เขามาตกปลาเนาะ ไหน โชว์ดู เอาตัวใหญ่โชว์หน่อยดิ นี่ หมู่กัน หมู่กันครับผม หากินนำกัน โอ้ ตัวนี้ครับผม หนึ่งเนาะ เลี้ยงลูกได้โตแล้วครับผม สุดยอด สุดยอด เดี๋ยวพี่นาก็สิมาตกคือกัน พรุ่งนี้มาอีกปะล่ะ
ยังไม่รู้พี่ พรุ่งนี้ผมไปตีไก่
เอา พรุ่งนี้มีธุระ ครับ เอา ว่ากันไปตามสเต็ปครับผม นี่ฝั่งทางนี้ข้าวเขียวพี่น้อง เนาะ เดี๋ยวเขาก็ปักเท่าที่ปักได้ครับ เอา เดี๋ยวได้ลุ้นกันเรา
เมื่อวานเนี่ยผมเป็นโล ผมนึกว่าปลาน้อย ผมก็เลยไม่วิด ค่อยยก โอ้โห
ปลานิล
ไม่รู้ปลาอะไรพี่ จะเป็นปลาดุกหรือปลานิลวะ
เหรอ
ยักษ์อะ
ตัวเบ้อเร่อเลย
โอ้โห ใหญ่มาก ขนลุกเลย
เดี๋ยว
เออ โคตรใหญ่เลยอะ มันหลุด เราไม่ได้วิดมันเนี่ย
บ่อนี้มันบ่อเก่ามันมีอยู่แล้ว ปลาใหญ่อะ แต่จะเจอปลาอะไรนั่นน่ะ นะ เดี๋ยวเขาได้ลุ้น เขาได้ลุ้นครับพี่น้อง มันมานครับผม โตเป็นโลเด้อพี่น้อง เป็นลงปักยากครับท่านผู้ชม เนาะ มันมีพื้นที่มันหน่อยก็ต้องเอา ขึ้นลงลำบากครับพี่น้อง เอา เบ็ดยังเหลือหลาย แต่จัก 10 กว่าหลังก็ยังดีพี่น้อง พอได้ลุ้นเนาะ โอเคครับผม ก็เดี๋ยวเฮามาลุ้นกันอีกทีพี่น้องเนาะ เอา ประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวพี่นาจะหาหม่องปักที่ว่ามันลงปักง่ายๆ จักหน่อย ตรง อ้าว อุบแล้วท่านผู้ชม ปักเบ็ดได้ 15 หลัง ท่านผู้ชม ย่างกลับมาหลังนี้คือทรงจมๆ แม่นบ่ สายมีติ่ง หรือว่าสายเหยื่อ อู้ ปลาติดครับผมพี่น้อง มาแล้วแต้มแรก ลูกปลาใช้ได้ครับผม แต้มแรกครับผม หัวค่ำเลย ตะเว็นมันได้ตกดินเลยเนาะ ถือว่าหมาน ช่างแดงพี่นาได้ใส่ปลาแล้วล่ะ เก็บครับผม เบ็ดน้อยพี่นา อู้ เสียงปลาฮุบพี่น้อง เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งกัน ฮุบเลยบักใหญ่เลย ที่ปัก เบิ่งลูกกบ ลูกอ๊อดครับผม บ่ฮู้ลูกอ๊อดหยังเต็มเลยครับผม เห็นปะ เดี๋ยวพี่นาจะปักในไฮ่นานี่ จะมีโตหรือเปล่า เฮาก็ซูมเอาเนาะ ตะเว็นตก ใกล้ตกดินแล้วครับผม โอ้ ครับท่านผู้ชม หลังนี้ติดแล้ว พี่นาว่าแล้วน้ำตื้นๆ ปลาต้องขึ้นมากินครับผม ยุงมาแล้วพี่น้อง โอ้ย หลุดเลย โอ้ พี่นาเห็นอยู่ว่ามันมิ่น สิฟ้าวขึ้นอยู่ เดี๋ยวต้องฟ้าวมายามครับท่านผู้ชม โอ้ ทั้งพุ้นกะดิ้นท่านผู้ชมพุ้นนะ มีติด มีติดท่านผู้ชม หลังนี้ก็ตีครับผม เอา เดี๋ยวเราไปเบิ่งข้างในก่อน นี่ก็มุด บ่อยู่ เดี๋ยวค่อยมาใส่ครับผม เอาหลังติดก่อนครับผมน้อง นี่หลังนี้ติด หลังนี้ติด นี่ เดี๋ยวหลุดอีกครับ เหยื่อลูกปลากระดี่ได้ผลครับผม ปักหน้าหนาวเนาะ ไปใส่ต่อ โอ้ หลังนี้บ่อยู่แล้วครับผม พุ้น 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 หลังพุ้นติดอยู่พี่น้อง มาอีกแต้มพี่น้อง เป็ดน้อยพี่น้าติดออกข้างเลย เอา หลังนี้ติดอีกแล้วพี่น้อง เพิ่งติดไปเอง เอา เอา เพิ่งติดไปเองครับผม นี่ครับผม มาอีกแต้ม คุณผู้ชม หลังนี้ติด โอเคอยู่ครับผม ครับท่านผู้ชม ย่างกลับมา ได้ปลาค่อน้อยห้าโตครับผม โตบ่ใหญ่เนาะ ถือว่าโอเคอยู่ครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นตอนยามอีกทีนะพี่น้องเนาะ ยุงขาวๆหลายจัง ท่านผู้ชม ไป เดี๋ยวกลับบ้านกันครับ บรรยากาศทุ่งปอกแป๊กครับผม เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วหมดแล้ว ไปเลาะหาเบิ่งทางหนู บ่มีเลยครับผม มีหน่อย แทบจะบ่เห็นเลยท่านผู้ชม ไป เดี๋ยวเรามาลุ้นตอนยามอีกทีครับผม ครับท่านผู้ชม 2 ทุ่มต้นๆครับผม เฮาพยายามเบ็ดกันเนาะพี่น้องเนาะ หว่างแลงก็ได้ไปห้าโตหรือหกโตเลยเนาะ รมควันจักหน่อยครับผม ไล่ยุง อยู่กลางท่งอย่าลืมควันไฟเด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่าอยู่หม่องใดก็แล้วแต่ สูตรของคนโบราณเพิ่นสอนมา พ่อพี่นานี่เป็นพรานป่าเลยล่ะ ไปพี่น้อง เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อ โอ้ เหยื่อก็เหลือบ่กี่โตแล้วครับผม จะพอใส่หรือเปล่า ไปลุ้นนำกันนะพี่น้อง นี่ยังอยู่เลยพี่น้อง โอ้ มีโต มีกบพร้อม โอ้ มีปลาอยู่ครับผม เห็นบ่ ปลานิลเนี่ย หรือปลาหยัง โอ้ ปลาลอยเต็มเลยครับผม เนี่ยปลากระดีพี่นายังอยู่เลย บ่ได้ฉมวกมานำครับผม ปลากระดีมันตายพี่น้อง ปลาแล่นบ่ ปลากระดีตาย เดี๋ยวพี่นาสิใส่เหยื่อ ไปลุ้นกันครับผม ข้างเครื่องสูบน้ำเนี่ย โอ้ หลังนี้พี่นาใส่ลูกปลาโตบักใหญ่เลยเด้อพี่น้อง เป็นจั่งใด โอ้ ปลาโดดครับผม ว้า โอ้ บ่อยู่พี่น้อง พุ้นน่ะ เห็นเหยื่อลูกปลาพี่นาบ่ เอา เดี๋ยวพี่นาใส่เหยื่อใหม่ ไปครับ ลุ้นกันต่อครับพี่น้อง ตรงนี้มีโตขึ้นมากินครับผม ใส่เหยื่อใหม่ครับพี่น้อง โอ้ ท่านผู้ชม หลังนี้ติดครับผม เห็นปะ เอา เดี๋ยวพี่นาเก็บขึ้น ติงกระชั้น นะ แต้มแรกแหกหมาน คืนนี้ นี่ครับผม ขวัญถุงก่อนพี่น้อง เนาะ เดี๋ยวใส่ลูกปลาต่อ เขียดก็หายากพี่น้อง อู้ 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 ท่านผู้ชมเห็นบ่ อู้ อู้ หลังพุ้นหมุบ หมุบ หมุบ เห็นบ่ เห็นบ่ โอ้ ตลิ่งชันพี่น้อง เอาขึ้นก่อนครับผม เดี๋ยวหลุด บ่ได้กินอีกพี่น้อง มาอีกแต้มครับผม ยุงก็หลาย จับเต็มหน้าเต็มตาพี่น้อง เบ็ดน้อยพี่น้าติดออกปากเทิงเลย บ่มีหลุด บ่ได้เอา แล้วปลดมา ใส่เหยื่อปลากระดี่ต่อครับผม หมานๆ โตโลเด้อ ไปต่อครับพี่น้อง โอ้ หลังนี้ก็มี โอ้ มันมาปากอยู่ โอ้ ท่านผู้ชม ขึ้นหน้าปากไปทีๆ เบื้องหลังนี่ คือมุดจังซั่น ลุ้นนำกันครับผม พี่น้อง เหยื่อลูกปลาเด้อนะ เหยื่อใหญ่ก็ได้ตัวใหญ่แล้วพี่น้อง ลุ้นกันต่อครับผม ในป่าเขานี่เป็นจั่งใด ปักไว้ตรงนี้สามหลังพี่น้อง โอ้ หลังนั้นก็ตีคือกัน ลูกใหญ่ยังดิ้นดอกดอกดอกอยู่ โอ้ มีโตมาอยู่ มาจอบ หลังนี้ตีครับผม ไปตกต้นเลย นี่ก็ตีพี่น้อง น้ำมันขุ่นมีโตแล่นขึ้นมา เอา ใส่เหยื่อครับผม เหยื่อเหลืออยู่สามโตพี่น้อง เราก็ต้องเลือกใส่แล้วครับผม เอา เจอบักอันนี้อีกละ เอาไป ไป เร็ว เร็ว หากินไทยหากินแม่นลูก เอาไป ไป ไปเร็ว ไว้ อย่าไปกินเบ็ดกูนะ ไปเลย ลงน้ำไป ไปครับ ลุ้นทางนี้กันครับพี่น้อง นี่ก็ตี โอ้ ปลาแล่นมาห้องน้ำพี่น้อง เบื้องหลังนี้ท่านผู้ชม เหมือนมีติ่งติ่ง โอ้ ลูกปลาพี่นาก็เบิดนะ เดี๋ยวเราก็จะเก็บเบ็ดที่ว่าเหยื่อเบิดเนาะ โอ้โห ท่านผู้ชม หลังนั้นมีนวบ เห็นไหม เห็นไหม หมูบ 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 อือหือ หมูบคักเลยพี่น้อง โอ้โห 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 เดี๋ยวพี่นาสิยกขึ้นเด้อ เพราะว่ามันบ่มีหม่องวาง ท่านผู้ชม ขึ้นเทิงข้างหน้าพี่ มาทางที่ฝั่งเกี่ยวข้าวพี่ เดี๋ยวสิหลุดอีกพี่น้อง บ่ได้ปลาเด้อ เอฟซีก็ว่าพี่นาอีก เหยื่อเบิดเลยครับผม เบ็ดน้อยพี่นาติดออกเบาตายกะ บ่ได้พกครีมมาด้วยมื้อนี้ เอ้า หลังที่ว่าบ่มีเหยื่อใส่พี่นาก็สิเก็บเนาะ ท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชม เก็บเบ็ดกลับนำเนาะ <laughs> ยามรอบนี้ ได้ปลามาสามแต้มครับผม ก็โอเค ถือว่าหมานอยู่ครับผม เนาะ พี่น้อง เหยื่อมันก็เบิดเนาะ ลูกปลาก็เบิดนำ เขียดก็หายาก จับบ่ได้ครับ ได้เขียดบ่กี่โตเอง เดี๋ยวเฮาก็มาลุ้นตอนเช้ากันอีกทีแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ ลุ้นตอนเช้าเด้อพี่น้องเด้อ ไปครับผม เดี๋ยวเฮากลับบ้านครับผม พี่นายเพิ่นได้กินข้าวแล้ว เดี๋ยวไปกินข้าวบ้านนะ ตอนนี้ก็น่าจะพอได้เดิกดอกครับผม 2 ทุ่ม 50 ครับผม ลุ้นตอนเช้าเด้อพี่น้องเด้อ ไปติดตามกันครับผม โอเค ใจสู้ครับผม ครับ สวัสดีตอนเช้าๆ ครับท่านผู้ชม สวัสดีเอฟซีทุกท่านครับผม มาเก็บเบ็ดสายพี่น้อง 7 โมงกว่าแล้วมื้อนี้ เจ้าของนาเขาเจ้ามาสูบน้ำอีกแล้ว สูบน้ำใส่เฮ็ดนาปังเนาะ ไปครับผม ไปลุ้นนำกันพี่น้อง เก็บเบ็ดกัน โอ้ เบิ่งเครื่องเขาเจ้า ใส่สมบุกสมบันแน่นอนครับผม เครื่องนี้น่าจะบ่ฮู้แต่รุ่นเก่าเลยนี่พี่น้องนะ ไป เดี๋ยวเราไปเก็บเบ็ดกันครับผม โอ้ย หลังนี้ก็ฮอยดึงครับพี่น้อง เพราะเมื่อคืนนี้น้ำมันอยู่ข้างล่างแล้วท่านผู้ชม นี่ก็ดึง โอ้ย บ่อยู่ครับผม ขอบสระนี้เป็นจั่งใดพี่น้อง เช้านี้จะเป็นจั่งใดพี่น้อง ไปลุ้นนำกันต่อ หลังนั้นก็ตีครับผม นี่ก็ตั้งกอดอกระแดเลยพี่น้อง พี่นาปักไว้ทีๆ เลย เอ้า บ่โดนครับผม เก็บพี่น้อง ทางนี้เหยื่อก็ยังอยู่ครับท่านผู้ชม หลังนี้ก็ตีอยู่ครับผม ไป เก็บครับผม มีดินให้เบิ่งดูบ่พี่น้อง โอ้ เหยื่อลูกปลายังโดดดองๆ อยู่พี่น้อง ฮะ เก็บต่อครับผม ลุ้นในป่าเขานี่ครับผม โอ้ หลังนี้ก็ตีอยู่พี่น้อง ครับ มาลุ้นทางนี้กันครับผม เออ นี่ก็ตั้งตีหมดเลยครับผม เอาอยู่พี่น้อง โอ้ ท่านผู้ชม โอ้ หลังนี้คือนอนเล็งๆ อยู่จั่งซี้นะพี่น้อง โอ้ บ่อยู่ครับผม ไป เดี๋ยวพี่นาพาไปเบิ่งกับดักหนู เมื่อคืนตอนมายามพี่นาเอากับมาใส่ทิ้งไว้ โอ้ย จอมปลวกคุณต้นมะขามคุณ สามหลัง เดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับผม จะได้หนูขั่วบ่ นี่ครับ จอมปลวกนี่ครับผม ต้นมะขามเนี่ย สังเกตเบิ่งเอา โอ้ นี่ก็ฮอยขุดดินใหม่ครับผม เห็นปะ ขุดออกมาใหม่ๆ เลยนี่พี่น้อง อยู่บ่พี่น้อง โอ้โห บ่โดนครับผม ล้มบ่โดนพี่น้อง นี่ทางออก หลังนี้ก็ล้ม เอ้า นี่ก็บ่โดน หรือว่ามีคนมาเบิ่ง นี่ หลังเนี่ย ดูหลังนี้ครับผม โอ้ นี่ ตัวหนึ่งครับพี่น้อง เรียบร้อยครับผม ได้แต้มหนึ่ง ครับท่านผู้ชม เช้านี้ครับผม กระชังแดงเปล่าครับผม บ่เป็นหยังเนาะ เมื่อคืนก็ได้ตุนไว้หลายแล้วแหละ กับข้าวเฮา หาอยู่หากินกับธรรมชาติกันจังซี่แหละพี่น้องเนาะ ได้แน่บ่ได้แน่ครับผม บางทีก็ได้หลาย บางทีก็ได้หน่อยเนาะ บางทีก็บ่ได้เลยก็มีเนาะ บ่ว่ากันครับผม เป็นเรื่องธรรมชาติเนาะ เฮาบ่ได้ไปปรุงแต่งมันครับผม หากินธรรมชาติ พี่นากับดักหนูมาสามหลัง ได้หนูมาโตหนึ่งครับผม เดี๋ยวมื้อแลงสิหาเพิ่มดักเพิ่มก่อน เพราะว่ามื้อวานนี่บ่ได้ไปเลาะเบิ่งเนาะ ก็ไปเห็นอยู่ก็เลยเอากลับติดมา เดี๋ยวหาหมู่อีกโตหนึ่งก็ขุดได้ขั่วถ้วยหนึ่งแล้วแหละเนาะ พี่นาขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ ท่านผู้ชมที่ติดตามรับชม ขอบคุณท่านผู้ชมและเอฟซีทุกท่านเนาะ ที่เป็นกำลังใจพี่นาตลอดมาครับผม ขอบคุณหลายๆ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับพี่น้อง เฮงๆรวยๆ ทุกผู้ ร่ำรวยทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ ไปครับผม กลับบ้านครับ เดี๋ยวไปเฮ็ดปลาอยู่บ้านกินเนาะ เช้านี้บ่ได้ก็บ่เป็นหยังครับผม ไปพี่น้องไป